ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ต่อไป ข้อธรรมที่197 การที่เรายังเป็นทุกข์อยู่ เพราะเรายังไม่รู้ แต่ถ้ารู้แล้ว ก็ย่อมไม่ทุกข์อีก จงทำตน ให้เป็นผู้รู้เถิด แล้วจะไม่ทุกข์อีกเลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้น ยังเป็นทุกข์อยู่ ความทุกข์นั้น เกิดจากความไม่รู้ เกิดจาก ความไม่ยอมรับความเป็นจริง ลูกทั้งหลาย แต่หากว่าเรานั้น ฝึกฝนตน ให้รู้ตามความเป็นจริง เมื่อรู้บ่อยๆ ทีนี้ก็จะซึมเข้าไป ให้จิตของเรา ยอมรับ ความเป็นจริง เมื่อเป็นเช่นนั้นอย่างนั้น ชีวิตของเรา ก็จะไม่เป็นทุกข์อีก ลูกทั้งหลาย สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ที่เราคอยเป็นทุกข์อยู่ เสียใจอยู่ เศร้าอยู่ ก็เพราะว่าเรานั้น ไม่ได้ฝึกตน ให้รู้ตามความเป็นจริง เช่นสมมติว่า ถ้า บุคคลที่เรารัก คือลูกของเรา ได้เกิดเรื่องไม่ดีกับลูกของตน อาจจะโดนเพื่อนทุบหัว อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ลูกนั้น ต้องเกิดภัยร้าย แก่ตัวของลูก อาจต้องตาย หรือบาดเจ็บ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่า ลูกของเรา เคยสร้างกรรม กับผู้อื่นไว้เช่นนั้น บัดนี้จึงต้องมาเจอและรับกรรมเช่นนี้เราไม่รู้ว่า ลูกของเรา ได้ติดหนี้ เรื่องนี้เอาไว้ บัดนี้ จึงต้องใช้หนี้เรื่องนี้คืน เราก็จะเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน มีแต่คำถาม ว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่า เมื่อก่อน ลูกเคยไปทำคนอื่นมา ตอนนี้ จึงเป็นกรรม ที่ลูกนั้นต้องชดใช้ อย่างน้อย ถ้าเรารู้แล้วก็ทำให้ทุกข์น้อยลง ถ้ารู้ไป มากๆก็จะทำให้เกิดการปล่อยวางได้บ้าง และก็จะไม่ทุกข์อีก เมื่อปล่อยวางได้แล้ว ยอมรับความเป็นจริงแล้ว การที่ สิ่งใด ที่เกิดความทุกข์ เกิดเหตุนั้นๆกับชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เช่นสมมติว่า ถ้ามีใครมายืมเงินเรา ไปสักก้อนหนึ่ง แล้วก็ไม่คืนกลับให้เราสักที แต่เราไม่รู้ว่า เราเคยไปเอาของเขามา ในอดีตกาลก่อน เรา ก็เป็นทุกข์เดือดร้อน ว่าผู้อื่น สารพัดที่จะทำแต่ถ้าวันหนึ่ง เรารู้แล้วว่า เมื่อก่อน เราเคยไปเอาของเขามา วันนี้จึงต้องใช้คืน เรา รู้แล้ว ก็ทุกข์น้อยลง ยอมอโหสิกรรมให้แก่กัน ยกให้แก่เขาไป เพื่อชดใช้หนี้ ที่ตนเคยก่อเอาไว้ จิตยอมรับความเป็นจริง ก็จะไม่ทุกข์อีก ลูกทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดความทุกข์ขึ้นกับชีวิตของลูก ไม่ว่าจะทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางใจ ทุกข์เพราะเข้าของทรัพย์สิน ของนอกกายต่างๆทั้งหลาย ทุกข์เพราะบุคคลที่รัก ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ที่ก่อเกิด กับชีวิตของลูก ล้วนแล้วแต่มีเหตุ ล้วนแล้วแต่มีสิ่ง ที่ซ่อน เร้นอยู่ในนั้น เพียงแต่ว่าเรา ยังไม่รู้ หากว่าเรารู้แล้ว รู้บ่อยๆเกิดการยอมรับปล่อยวาง เราก็จะไม่ต้องทุกข์ อีก ลูกทั้งหลาย การที่ เราฝึกฝนตน ให้เป็นผู้รู้ รู้ตามความเป็นจริง นั้นจะทำให้จิตของเรา พ้นจาก การโดนหลอกทั้งปวง ไม่ใช่แต่เพียง เรื่องของกรรม ที่ต้องชดใช้ เรื่องของสิ่ง ที่ต้องใช้ไป แต่ยังรวมมาถึง การโดนหลอก ให้จมอยู่ ติดอยู่ในวัฏสงสารนี้อีกด้วยซ้ำไป เช่นสมมติว่า ถ้าเรายังไม่รู้ความจริงว่า ร่างกายนี้ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราก็ยังคงลุ่มหลง ยึดติด อยู่กับร่างกาย เมื่อติดอยู่กับร่างกาย เราก็ยังคงลุ่มหลง ยึดติด สิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพัน กับร่างกายนี้ ทั้งสิ่งของเข้าของ บุคคลที่รักที่พอใจทั้งหลาย แต่หากวันหนึ่ง ที่เราฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้รู้ รู้อย่างชัดเจนว่าที่จริง ร่างกายนี้ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา ร่างกายนี้ เป็นสิ่งสมมุติขึ้นมา สมมุติชื่ออย่างนั้นชื่ออย่างนี้ สมมุติว่าเป็นคนนั้นเป็นคนนี้ เมื่อครั้งที่เราดับลมหายใจ สิ่งสมมุติทั้งหลายเหล่านั้น ก็สูญหายไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อเรา ฝึกฝน ให้รู้ตามความเป็นจริง เช่นนี้อย่างนี้ เรา ก็จะไม่ยึดติดลุ่มหลง ในร่างกายนี้อีกต่อไปเพราะเรา รู้แล้วว่า แท้ที่จริงมันก็เป็น เช่นนั้นเองอย่างนั้นเอง แล้วเรา จะทุกข์ดิ้นรนขวนขวาย เพื่อมันไปทำไม เมื่อเรา ไม่ยึดติด ไม่สนใจในร่างกายของตนเอง ก็แน่นอนว่า เราก็จะไม่ลุ่มหลง ยึดติด สนใจในร่างกายของผู้อื่น จะไม่มีความรัก เกิดขึ้น ทำให้ต้องจมอยู่กับความทุกข์ จะไม่มี สิ่งใดๆ ที่มาทำให้เรา เป็นทุกข์ได้อีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่ง ที่ลูกนั้น ยังเป็นทุกข์อยู่ ไม่ว่าทุกข์เพราะเรื่องอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ก่อเกิด ทำให้ลูกนั้นเป็นทุกข์ จงทวนหาเหตุ ของมันให้เจอเถิดลูกเอ๋ย เพื่อที่จะเป็นผู้รู้ อย่างแท้จริง ตั้งแต่ ปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องนั้นบ้าง เรื่องนี้บ้าง ลองทวนหาเหตุของมันเถิดลูก ว่ามันเกิดมาจากไหน เพื่อเป็นผู้รู้ เมื่อไม่มีเหตุ ย่อมไม่มีผล ที่ใดไม่มีต้นผลจะหล่นมาจากไหน ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมต้องมีเหตุ จึงมีผล ล่วงลงมา ให้เราได้รับ ได้กินได้ใช้ ในเหตุในผลของมัน ทีนี้เมื่อเรา แสวงหาเหตุผลของมันเจอว่ามันก่อเกิดมาจากไหน เรา ก็เป็นผู้รู้แล้ว เมื่อเราเป็นผู้รู้แล้ว ฝึกรู้แล้วก็ปล่อยวางชีวิตของเรา จะไม่เป็นทุกข์อีกเลย เหมือน เหตุใหญ่ๆที่ทำให้ก่อเกิด เหตุเล็กเหตุน้อยทั้งหลายเหล่านั้น ก็คือตัวเราเพราะว่ามีเรา จึงมีทุกสิ่งทุกอย่างหากไม่มีเราสรรพสิ่งย่อมไม่มี เกิดขึ้นกับเรา ฉะนั้นเมื่อรู้เหตุที่เราแล้ว ให้ดับเหตุที่เรา หาวิธี แสวงหา การรู้การเกิดและแสวงหา การดับการเกิด เพื่อเรา จะได้เป็นผู้รู้ รู้อย่างแท้จริงแล้วจะได้ไม่เป็นทุกข์อีกต่อไป สาธุ